ตั้งแต่ปี 2023
ป้า ใสๆ พี่น้อง โอ้ ผู้ แม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นกะบ่ค่อยเห็น พ.ศ. 2023 เด้อพี่น้อง โอ้
พิเศษเลย
คักแท้พี่น้องเอ้ย
สะพานตัวนี้สะพานเดียว เพราะว่าสร้างอยู่บนหิน
พี่น้อง โอ้ สะพานหิน
ต้องได้ทำสะพานปูนข้าม
สะพานหิน สะพานปูน โอ้ ก็คือสร้างตัวนี้ก่อนเนาะ นี่พี่น้อง
คือปีนี้ปี 2567 อ่ะ ประมาณเกือบ 40 ปีแล้วนะ
เกือบ 40 ปี ป๊า ขนาด 40 ปีเลยคุณเต้
ไม้ก็เริ่มผุพัง
เนาะ แต่ไม้ก็จะผุผ่อนแล้วเนาะ ทางในเป็นแบบพวกน้อง สาวญ้อคักๆ ก็คือเพิ่นมาสร้างแบบด้วยอันลานหิน แล้วก็แบบมาสร้างเป็นกุฏิไม้ได้หั้นนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวญ้อพาเลาะคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวญ้อก็พาพ่อพี่น้องมาเที่ยวกลางป่าเขาลึกคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะ อยู่แถวโซนอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร สาวญ้อก็บ่ได้มาผู้เดียวได้ สาวญ้อไปไสมาไสสาวญ้อต้องมีไกด์นำทาง เพราะว่าสาวญ้อบ่ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ
ผมเต้พาเที่ยวป่าครับ
ค่ะ คุณเต้สิพาสาวญ้อไปเที่ยวป่าชมอยู่ไสคะมื้อนี้
คลิปนี้นะครับ เป็นกุฏิพระนะครับ ที่เป็นกุฏิไม้ อายุน่าจะประมาณสัก 20 ปีได้แล้ว ดูจากที่เขาเขียนไว้วันที่สร้าง
โอ้
คือกุฏิตัวนี้นะสร้างบนก้อนหินใหญ่ คือถ้าเราจะข้ามไปก็คือ ต้องได้ทำสะพานปูนข้ามไป มีทางขึ้นแค่ทางเดียว
โอ้
พูดง่ายๆ เป็นกุฏิที่มีสวยงามอีกที่หนึ่ง ก็คือเป็นอยู่สูงด้วย แล้วก็ทางขึ้นมีแค่ทางเดียว ปลอดภัยด้วย อยู่กลางป่า คือถ้าคนจะขึ้นมาก็คือขึ้นได้แค่ทางเดียว เดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งกดรีเด้อ เดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นไปดูกุฏิไม้ เป็นกุฏิพระร้างนั่นแหละ ซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาสาวญ้อไปดู ไปสาวญ้อ
คุณเต้มานำทางเลย กุฏิไม้ แต่ว่าทางขึ้นเป็นปูน ป๊าด คือสิเป็นตาคักแท้ มันหยังคุณเต้ โอ้ กะสิแบบมีร่องรอยที่ชาวบ้านขึ้นมา
หา
เนาะ
เห็ดเพาะ
เออ แม่นหยังคุณเต้
เพิ่นลืมมาฮอดอันขูดเมือ
โอ้ พี่น้อง เบิ่งพวกอุปกรณ์การหาเห็ดเผาะของชาวบ้าน สงสัยแบบอันหาเห็ดเผาะหลายแล้วก็ถิ่มเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย ป๊าดค่ะ
เห็นบ่สาวญ้อนี่
แม่นหยังคุณเต้
โอ้ เพิ่นจนลืมเก็บเอาเม็ดน้อยพู้น
ใส
เพิ่นเอาแต่เม็ดใหญ่เนาะ เม็ดน้อยเพิ่นบ่เอาเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ป้า
นี่ๆ
พี่น้อง นี่ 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 เห็ดเผาะ โอ้โห
เห็ดเผาะหนัง
นี่ มันสิเป็นแบบนี้ อ๋อ เห็ดเผาะหนังบ่คุณเต้ อ๋อ นี่ พี่น้อง มันสิมีแบบเห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะไผ่เด้พี่น้องเด้อผู้ วิธีกินกะ เฮาก็มาหาแล้วก็ไปล้างแล้วกะ เอาไปแกงใส่ผักนั้นใส่ผักนี้ สูตรน้ำฮ้อนๆ กินนะพี่น้องเอ้ย เป็นตาม่วนอยู่เขาหาพี่น้องเอ้ย สาวญ้อก็คือหาบ่เป็น เบิ่งเด้ล่ะ เบิ่งผู้ เบิ่งผู้เขาหา เบิ่งพี่น้อง ป๊าด บ่แม่นหยังมาขวัดเด้ ชาวบ้านเพิ่นมาหา ก็คือ ก็สิมีอุปกรณ์ที่สาวญ้อถ่ายเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าทัพพี ปกติส่วนตักข้าวกิน แต่นี่จะเป็นแบบอุปกรณ์เสริมที่ชาวบ้านเพิ่นขึ้นมาหาเห็ดหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้นะฝนตกหั้นนะ มันเป็นช่วงฤดูฝน ของป่าเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดอิหยังก็ออกหั้นนะ กบอึ่งก็ออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ตอนนี้กะ แดดกะสิแบบแดดแฮงแล้ว มันเป็นช่วงแบบใกล้สิเที่ยงใกล้สิบ่ายแล้วหั้นนะพี่น้อง แดดออก พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ ก็จะเป็นทาง เบิ่งคุณเด้ อาเตพาอันสาวญ้อลัดไปทางพุ้น โอ้โห ป๊าด หน่วยนี่พี่น้อง หิน ผู้ คือผู้ใดเพิ่นเอามา คือมาวางไว้เป็นแท่นเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ คักแท้ โอ้ กกไม้กกตอก เขียวคักแท้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ป๊าด หมากหิน หินมีแต่ตัวงามๆ หน่วยบักใหญ่ ป๊าด ผู้ นี่พี่น้อง เป็นโขดหิน ลูกไผลูกมันเลยเด้พี่น้องเอ้ย คักแท้ โอ้ อ๋อ งามแฮงอีหลีผู้ เป็นต้นไม้ผู้ เขียวบ่ ป๊าด ตอนสาวญ้อมาอันคลิปก่อนๆ เด้อ มันบ่ได้เขียวปานนี้เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวญ้อมาช่วงหน้าแล้ง เบิ่ง ป๊ งามแฮงอีหลี ป๊าดโธ่ พี่น้อง บรรยากาศระหว่างทางที่ย่างเด้อพี่น้อง โอ้ เบิ่งบรรยากาศเทิง คือครึ้มๆ สาวญ้อว่าบ่แม่นฝนสิตกบ่พี่น้อง บรรยากาศก็เขียวขจี เขียวไปเบิด ต้นไม้พี่น้องเอ้ย ปอ กกอันนี้ กกไม้กกใหญ่อีหลี ปอ พี่น้องเอ้ย ลำบากใหญ่ เพราะว่ามันเป็นแบบพื้นที่ป่าเขาสงวน บ่ให้ชาวบ้านมาลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะ มันก็เลยแบบอุดมสมบูรณ์ มีเห็ด มีอิหยังให้ชาวบ้านมาหาอยู่หากินนะ หาได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางลงก็สิเป็นแบบทางกะชันสักหน่อยสักหน่อย เพราะว่ามันเป็นทางไหลของน้ำลงไปอันห้วยทางใต้หั้นนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ แมงกะเบื้อ แมงผีเสื้อกะบินเวินๆ อยู่พี่น้องเอ้ย อันไก่เพิ่นกะพี่น้องเอ้ย สงสัยอยากให้สาวญ้อไปเบิ่งเห็นไวๆ ย่างไปฮอดก่อนสาวญ้อ แต่บ่ท่าสาวญ้อเลย คุณเต้กะท่าสาวญ้อแหน่ สาวญ้อกะย้านหลง ป๊าดโธ่ คุณเต้ คุณเต้พิลึกแท้ ปีนเขาอีกบ่ ป๊าด พี่น้อง คือสิเป็นตางามแฮง เพราะว่าเบิ่งจากลักษณะทางขึ้นไป บ่แม่นทางเดินธรรมดาเด้ ที่คุณเต้พาสาวญ้อมา พาสาวญ้อมาปีนหิน โอ้โห ป๊า โอ้ บรรยากาศ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ป๊า พี่น้อง มีแต่โขดหิน ป๊า ขึ้นไปทางเทิงเต็กได้ โอ้ ป๊า หืม ฮอดแล้วบ่
ยังแล้ว
ป๊า ขึ้นไปอีกยังบ่ฮอดอยู่ ป้าบุ ได้พี่น้อง ถ้าอยากลุยสายป่าก็มานำสาวญ้อ พาเที่ยวป่ากับคุณเทพพาเที่ยวป่าเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้
ลงใต้นี่
ป่า มีทางอื่นนี่บ่ที่บ่ปีนคุณเต้เอ้ย
นี่ตรงไปนี่ก็ได้นี่ขึ้นไปนี่
โอ้ตรงไปนี่
ขึ้นไปนี่เลย
บ่ไปคุณเต้ไปก่อน แต่ญ้อบ่ไปได้สาวญ้อย้านหลง โอ้โห ไม้กกตอกพุ โอ้ย โอ้ มีฮอดซากถ้วยชามพี่น้องเอ้ย สงสัยชาวบ้านเพิ่นสิแบบ มาหาของอยู่ของกินแล้วเพิ่นก็ เอาไว้เนาะพี่น้อง ขนาดเมื่อกี้ก็ยังได้ลืมฮอดทัพพี สงสัยได้เห็ดเพาะหลายจนลืม ป้าพี่น้อง เบิ่งหินหน่วยนี่ผู้ ป้า โผล่ออกมาได้งามอหลีผู้ แต่ละลูกแต่ละลูกป้า ป้าพี่น้อง นี่ และระหว่างทางสาวญ้อก็เห็นแท่งน้ำท่อน้ำอีกแล้ว ผู้พี่น้อง
ตรงนี้เคยเป็นวัดเยอะ
แม่นบ่คุณเต้ ป้านี่ งามแท้ มีฮอทดอกอันนี้นำพี่น้องนี่ นี่โอ้ ป้า นี่ งาม งามแฮงอหลีพี่น้อง สาวญ้อขอดอกหนึ่งเด้อ โอ้พี่น้อง เบิ่งทางลงบันไดเพิ่นก็คักแท้ๆใด ระหว่างทางป้า อันนี้ก็คักผู้ เป็นโกนหิน
นี่ เบื้องนี่บ่อนี่
เป็นโกนหินอีกได้ป่ บ่อหยังคุณเจ๊
บ่อน้ำทิพย์นี่
บ่อน้ำทิพย์พี่น้อง ป๊าด โอ้เดี๋ยวนี้นี่พี่น้องเอ้ย บ่อน้ำทิพย์อหลีพี่น้อง อ๋อพี่น้อง ใต้ถ้ำยังมีน้ำบ่อน้ำทิพย์อีกเลยปุ๊ โอ้แม่มีเท่า แม่ธรณีอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้ ป๊าด พี่น้องเอ้ยผู้ มีพระพุทธรูปเพิ่น กะสิจำพรรษาอยู่ในนี้นำอีกได้นี่ผู้ นี่ มีคำกรคำถือศีลปรารถนาอีกได้พี่น้องเอ้ยผู้ ปา ไปเราลงไปเบิ่งข้างล่างต่ออีกเด้อพี่น้อง ต่อผู้ บรรยากาศ เทิงเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้วิว อ๋อ ฟ้าเขียวคักขนาดเลย เบิ่งนี่ มีอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ โอ้ มีแอ่งน้ำมีขันโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ ป๊าดโอ้ เบิ่งทางเล็กรอบ โอ้ย อ๋อ พี่น้อง คักแท้ พุ้น โอ้ย สาวญ้อตกใจพี่น้อง ตกใจหยังอันนี้ โอ้ ป๊อ พี่น้อง นี่ มีเพิ่นปั้นพระพุทธรูป
แม่น เพิ่นน่าสิเป็นพระอยู่ แต่ตอนนี้เพิ่นน่าสิบ่อยู่แล้ว
เนาะคุณเต้ ป๊อ โอ้ นี่สาวญ้อเห็น ถ้าสาวญ้อมาตอนกลางคืนนี่สิแบบ สาวญ้อย่านๆ อีหลีเด้ ถ้าบ่มีคุณอันไกด์มานำทางสาวญ้อเด้ เบิ่ง โอ้ พี่น้อง อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เพิ่นก็ยังอยู่อยู่ได๋ แต่คุณเต้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้อาศัยอยู่แล้วหั้นนะค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ อีกอันหนึ่งจุดๆ หนึ่งนี่ โอ้ พี่น้อง ป๊าด โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งคือเพิ่นรูปเพิ่นยกหิน หินนี่ก็เป็นหินแบบกว้างใหญ่อีหลีได้พี่น้อง ผู้ เบิ่งผู้ แล้วกะเบิ่งผู้ ทางเทิงเพิ่นสร้าง สร้างด้วยสังกะสี แล้วแถมเป็นเหล็กอีกได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้ ป๊าด พี่ คักอีหลีผู้ บรรยากาศพอสาวญ้อย่างขึ้นมาเด้อ ป๊าด เย็นเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ บรรยากาศผู้ ป๊าด เย็นแท้ได้ พี่น้องเอ้ย ผู้ ป๊าด นี่พี่น้อง เบิ่งราวฮั้ว ราวอันกันตกกันหยัง เบิ่งเพิ่นก็สร้างเป็นเหล็กผู้ใดพี่น้อง ผู้ ผู้ เหล็ก ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผู้ เบิ่งอันบรรยากาศทางใต้ลงไปนะ แฮงคักผู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไป ลูกนี่ก็คักอีหลีพี่น้อง เบิ่งโขดหินผู้ ต้นมงต้นไม้ค่ะ
แล้วสาวญ้อ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปกุฏิข้างบนนะ สาวญ้ออยู่มา
โอ้ บอกคุณเต้ มีกุฏิทางเทิงอีก
แม่น
ป๊า พี่น้อง เบิ่งผู้ เพิ่นก็มีป้ายคำบอกตลอดเลยได้ว่าป้ายคำอีหยังอีหยังแน่นะ เบิ่งผู้ ป๊า อันนี้ก็เป็นต้นไทรบอก เพิ่นอยู่มีต้นไทร ต้นมะขาม ป๊า พี่น้องเบิ่ง มะขิงหน่อยนี่กะ โอ้ คักอีหลี ป๊า ป๊า
เดี๋ยวก่อนขึ้นมากุฏินะ สิพาขึ้น ตัวนี้มันมีถ้ำ
ถ้ำหยังคุณเต้
ถ้ำอยู่ด้านล่าง
ถ้ำอยู่ด้านล่าง โอ้ บ่ ป๊า ผู้ ทางไหนทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เอาไฟก่อนเด้อ
โอ้ เพราะว่าอันเป็นถ้ำอยู่ข้างล่าง เพราะว่าแบบมันมืด เพิ่นคุณเต้ก็เลยหาไฟหาหยังส่อง โอ้ คุณเต้เป็นไกด์ที่ดีเด้ เตรียมพร้อมขนาดเลย โอ้ พี่น้องดู
ถ้ำตัวนี้น่ะก็คืออยู่ข้างล่างของกุฏิ
โอ้ ถ้ำอันนี้อยู่ทางใต้ของกุฏิ คุณเต้ว่าค่ะ ก็ยังมีแบบอันอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้อยู่เด้เนาะ เบิ่งนี่ผู้ ยังมีอยู่หั่นนะนี่ อ๋อ
นี่ถ้ำ
ใส่คุณเต้
เข้ามา เข้ามานี่
ใส่คุณเต้เบิ่งดู
ตรงนี้นี่
โอ้ คุณเต้ อ๋อ ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้โห
เห็นอยู่บ่เนี่ย เอ้า
พี่น้อง เบิ่ง สาวญ้อสิให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า เบิ่ง ป๊า
เป็นได
เข้ามาทางในละเย็นเนาะ คุณเต้ เย็นเนาะ นี่ มันเย็นเพราะหยัง มันบ่อับ มันมีช่องลมอยู่ได้นี่ ป๊า แล้วก็มีสะแนนนะพร้อมได๋ มันเอิ้นสาวญ้อเอิ้นว่าสะแนน บางเป็นภาษากะตาแคนะ
อันนี้มีบาตรอีก
ใส่คุณเต้ โอ้โห พี่น้อง ผู้ มีบาตรของพระธุดงค์อีกได้นี่ผู้
ร่องรอย
อ๋อ เนาะ ผู้ มีผ้าห่ม มีอีหยังผู้ ป้า ผู้ มีฮอดเตาเด้นี่นะ พี่น้องเอ้ย ผู้ สาดก็มี ก็ทางมันขึ้นมาเมื่อกี้นี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง เป็นบันไดเป็นขั้นขึ้นมันมาเลยได้พี่น้องเอ้ย
ใช่ไหมนี่ เพราะว่านี่
มันหยังคุณเต้
บันไดตัวนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 2023
ป้า ใสๆ พี่น้อง โอ้ ผู้ แม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นกะบ่ค่อยเห็น 1 ทค 2023 เด้พี่น้อง
น่าสิหลายสิบปีแล้ว
ผู้ โอ้
นี่ สวยงาม
ป๊าด
โคตรพิเศษเลย
คักแท้พี่น้องเอ้ย ผู้ สาวญ้อสิพาพี่น้องย่างขึ้น ปอ ผู้ ทางขึ้นกะ มันกะคือสิแข็งแรงอยู่หั้นดอก แต่ก็ว่ามันกะหลายปีเติบแล้วหั้นนะ เพราะว่าหยัง ทางขึ้นเพิ่นสร้างเป็นปูนเนาะ คักอีหลี เบิ่งผู้ โอ้ย แถมยังมีต้นไม้แบบดอกสวยๆ งามๆ อีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันขึ้นมาสูงนะ
ป้า เต้ คักอีหลี ป้า อันนี้ ไปขึ้นมาแล้วเย็นแท้เนาะ แม่นอยู่เทิงสุดเลยบ่นี่ ผู้ ผู้ เย็นแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย เทิงสุดเลย
เพราะว่า
ป๊าด
กุฏิตัวนี้น่ะ
นี่
สะพานข้ามมาได้แค่ทางเดียว
โอ้ ที่คุณเต้เว้านะบ่
ถ้าจะขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาได้แค่สะพานตัวนี้สะพานเดียว เพราะว่าสร้างอยู่บนหิน
พี่น้อง ปุ๊ สะพานหิน
ต้องได้ทำสะพานปูนข้าม
โอ้ สะพานหิน สะพานปูน อ๋อ ปุ๊ เพิ่นก็มาสร้างได้เนาะคุณเต้เนาะ ปุ๊ คักแท้ ปุ๊ พี่น้อง ปุ๊ ป๊าด สาวญ้อสิให้เบิ่งบรรยากาศทางใต้ก่อน
กุฏินี่สร้างตั้งแต่ปี 19 อ่ะ ก่อนที่สร้างสะพานปูน
โอ้ ก็คือสร้างตัวนี้ก่อนเนาะ นี่พี่น้อง
คือปีนี้ปี 2567 นะ ประมาณเกือบ 40 ปีแล้วนะ
เกือบ 40 ปี ป๊า ขนาด 40 ปีเลยคุณเต้
นี่เห็นไหม ไม้ก็เริ่มผุพัง
เนาะ นี่
แต่ว่าไม้สมัยก่อนก็คือเขา
นี่
ไสด้วยมือ เขาบ่ได้มีเครื่อง
เนาะ
คือสมัยเฮา
แม่น
มันก็เลยมีพวกเสี้ยนไม้เนี่ยเยอะเห็นไหม
โอ้
เสี้ยน
ป๊าดโอ้ พี่น้อง ก็ยังมีหมอนมีอันข้าวของเครื่องใช้อยู่เด้ โอ้โห มันก็เลยแบบยังทนทานขนาดเลย เพราะว่าแบบเขาเฮ็ดได้กับมือหั่นเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งพุ้น ป๊าด สาวญ้อสิพาเบิ่งรอบๆ อันกุฏินี่เนาะ ป๊าด คักอีหลี แบบเป็นแบบกุฏิไม้ที่อยู่ทางเทิงบนหินเลยพี่น้องเอ้ย
เสี้ยนไม้นี่เขาไสด้วยมือนะ ไม้ยังดิบๆ นี่ ใช่ไหม มันจะบ่ค่อย มันจะโชว์ลายเสี้ยนเลย
เนาะ
เพราะว่าเขาไสด้วยสิ่วเขาฝ่าเอา เขาบ่มีอันกบ
โอ้ สมัยตะกี้นี่เขาเฮ็ดคักแท้ใด๋ น้องเอ้ย
เขามีกบตี ไม้เลยเป็นไม้แบบ
ผู้ สังกะสีนี่กะ คือยังบ่ค่อยเก่าปานใด ถ้าบ่บอกว่าสร้างโดนนี่ สาวญ้อว่าเพิ่งมาสร้างเด้
นี่แหละ อายุประมาณ 40 กว่าปีแล้ว
อ๋อ โห
ใช่ไหมนี่ แล้วแปลกนะ เพิ่นนี่ เห็นไหมนี่ จุดชมวิว
เนาะ
เห็นไหม โอ้ เนาะ
เป็นจุดชมวิวได้เสือ มองไกล คุณเต้ ได้ ป๊อ พี่น้องเอ้ย ผู้
ข้างล่างนี่เป็นลำห้วยนะนี่
ป๊อ ทางใต้เป็นลำห้วย โอ้ ผู้ สูงแฮงอีหลี ผู้ พี่น้องเอ้ย ผู้ เบิ่งบรรยากาศ ป๊าด เพิ่นมาสร้างได้คือใดเนาะ ผู้ โอ้ ผู้ แปลกหาแล้ว โอ้ พี่น้องเบิ่งผู้
ที่แปลกกว่านั้นก็คือนี่
แม่นหยังคุณเต้
เห็นไหม มีต้นไม้ใหญ่นี่คลุมอยู่รอบนึง นี่
เออ เนาะ
เหมือนกับเป็นหลังคาเลยตัวนี้
เนาะ มันก็เลยบ่ฮ้อน มันก็เลยมีต้นไม้
นี่
เอาไว้บังแดด บังฝนลมเย็นๆ ได้เนาะ
ต้นจำปานี่นะ เห็นไหม เห็นไหม ต้นจำปา
เออ สาวญ้อเห็นย่างขึ้นมาหา มีแต่ต้นจำปาหลายอีหลี
นี่ตัวนี้ก็มี ดอกกำลังออก
โต แต่เป็นต้นจำปาที่เป็นดอกสีงามนำได้เนาะคุณเต้เนาะ ป๊อ นี่ อันนี้ค่ะสีชมพู ต้นจำปามันสิมีสีขาวกับสีชมพูพุ้นเนาะ
หอมเด้
เออ งามโอ้ ป๊อ โอ้ สาวญ้อหาสะออนต้นไม้ลำบักใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สาวญ้อขออนุญาตอันขึ้นไป ให้พี่น้องได้เบิ่งทางเทิง โอเค มา พี่น้องเอ้ย ไป สาวญ้อสิพามาเบิ่งอันทางในเนาะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง จักเจี้ยน จักเจี้ยนยังอยู่อยู่เด้ ปุ๊ ปุ๊ ป๊าด บรรยากาศ เบิ่งอะ แต่ไม้ก็จะผุผ่อนแล้วเนาะ ทางในตรงเนี้ยพุ้น พี่น้อง สาวญ้อก็คักก็คือ เพิ่นมาสร้างแบบด้วยอันลานหิน แล้วก็แบบมาสร้างเป็นกุฏิไม้ได้หั้นนา โอ้ย งามอีหลี พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ คักขนาด ไม้ก็เป็นไม้อย่างดีพุ้น งามแฮงอีหลีพุ้น ทางเทิงพุ้น พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น คัก สาวญ้อคักตรงหยัง คักตรงสะพาน สะพานหิน สะพานปูน ที่แบบอันเพิ่นมาสร้างหั้นนา สร้างไว้ให้อันพระธุดงค์ที่เพิ่นมาจำพรรษา แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้มาจำพรรษาแล้ว ก็เลยกลายเป็นกุฏิร้าง กุฏิไม้ร้างไปเลยเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งปุ๊ บรรยากาศปุ๊ โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเอ้ยปุ๊ แล้วก็มีกกมงกกไม้หั้นนา เฮ็ดให้บรรยากาศเย็นสดชื่นขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ ถ้าบ่บอกนี่ก็ว่าสร้างปี 19 นี่ก็ โอ้ โดนเติบเนาะ นี่ก็ปี 67 แล้วพี่น้องเอ้ย คักอีหลี เบิ่งทางใต้สาวญ้อเหลียวลงไปผัดพุ สูงอีหลี หลายเมตรเติบเด้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ที่สาวญ้อพาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมเป็นอันกุฏิร้าง กลางยอดเขาที่เป็นกุฏิไม้เด้อพี่น้องเด้อ สาวญ้อก็พาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ เย็นอีหลี สูงอีหลีพี่น้องเอ้ย สาวญ้อพาเบิ่งแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวญ้อกะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สาวญ้อกะมีเพียงเท่านี้เนาะ กะสาวญ้อกะคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวญ้อพาเลาะแหน่เด้อพี่น้อง ว่าสาวญ้อสิพาพ่อพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวชมหยังเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สาวญ้อพาเลาะกับอันคุณเต้พาเที่ยวป่าที่เป็นไกด์นำทางพาสาวญ้อ พามาเบิ่ง พามาชมบรรยากาศงามงามสวยวิวงามอีหลีพี่น้องเอ้ย กะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวญ้อก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า